สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบ่าวฟินนะครับ ทางช่องครูแหม่มฟาร์มครับผม
ครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวฟินเอานกดินออกมาสองตัวนะครับ เป็นเจ้าอ่างนะครับ เจ้าอ่างใส่ไว้พู้นนะครับ พู้นนะ ใต้คุ้มน้อยพู้นนะครับ แล้วก็บักน้อยนะครับ น้อยใส่นี่ นี่จิกปอกๆ อยู่นี่ นี่นะครับ นี่ บ่มาครับพี่น้อง ปกติกกขามกกนี่นะครับ มันสิมาเด้พี่น้อง มันสิมา มันสิมาจับ มากินน้ำอยู่นี่นะครับ นี่ น้ำในสา บัดนี้คือยังบ่เห็นมาพี่น้อง เขาเจ้ามาไถอ้อยครับ ตอนบางช่วงปีใหม่หั้นบ่าวฟินมา เขาเจ้าบ่ทันมาไถนะพี่น้องเนาะ บ่ทันมาไถปลูกอ้อยนะครับ บัดนี้สิแม่นเพิ่นมาไถปลูกอ้อยแล้วนกมันแตกครับ ขึ้นไปอยู่เทิงพุ้นก็มีนะครับ อยู่ทางล่างก็มีนะครับ นี่นะครับ ป่าชายป่าทางพี้นะพี่น้อง ก็เลยมันบ่ลงมาครับ โดนเติบแล้วล่ะ แต่ว่าบ่าวฟินก็ถ่ายตอนบักน้อยเล่นนะครับ เริ่มกลับมาเล่นแล้วพี่น้อง ตอนบักน้อยเล่นก็ไคอยู่ครับ ดึงนกดีอยู่ มีนกมาจับอยู่กกขามใหญ่ปู๊น กกปู๊นนะครับ หม่องจอดรถปู๊นนะครับ เพิ่นก็ดึงคู่ใส่เขาอยู่นะครับ ปู๊น มีนกเสียงน้อยๆ ตัวหนึ่ง คันอยู่พุ้นพี่น้อง นะครับ บ่ลงมาเลยครับ มันมีสาหน่วยหนึ่งอยู่เทิงพุ้น ก็สิแม่นพากันอยู่พุ้นล่ะครับ บ่ลงมาล่ะ ครับ บ่เป็นหยังพี่น้อง ว่าแต่เฮาได้พามันออกมาเนาะครับเนาะ นกอันนี้ก็ได้ บ่าวฟินเฮาก็หัดเล่นครับ นกดินนะพี่น้องเนาะ หัดไปเรื่อยๆ ฝึกเจ้าของไว้นำนะครับ มีเวลาก็ออกจั่งซี้นะพี่น้อง ก็พอดีมื้อนี้วันอาทิตย์นะครับ เมื่อวานนี้บ่ได้ไปนะครับ ภารกิจอยู่กับครอบครัวอยู่บ้านนะครับ บัดนี้มื้อนี้ก็เลยว่าง ยามมื้อเช้าก็เลยออกมานะครับ เดี๋ยวสวยๆ ก็สิกลับเข้าบ้านนะครับ นะครับผม ก็สิเป็นมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ นกพะเนียดกะ เอฟซี เทื่อพี่น้องเพิ่นถามนะครับ ก็ยังเล่นคือเก่านะครับ บ่แม่นบ่เล่น ก็เล่นคือเก่านะครับ เปลี่ยนกันไป หม่องใดเหมาะจั่งใดก็สิค่อยใส่ไปนะครับ ตอนนี้บ่าวฟินก็เริ่มเล่นนกดินไปนำ ฝึกไปนำนะพี่น้องเนาะ เพื่อต่อไปมันย่างไกลบ่ได้ก็สิเอานกดินนี่ล่ะไปวางใกล้ๆ โลดนะครับ ฟังกันชัดๆ นะครับ อู้ ต้นนั้นพี่น้อง นั่นๆๆ ต้นเหมาะนะครับ มันอยู่ใกล้สา เดี๋ยวหรือจั่งใด บ่าวฟินก็สิได้เอานกมาฝึกนะครับ อาจสิเป็นนกดินมาฝึก หรือว่านกพะเนียดมาฝึกอีกนะครับ ต้นทางพุ้น กะ แจ้งเอฟซีพี่น้องเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ติดตามนะครับ นกภูบ่าวฟินเบิดแล้วนะครับ เจ้าจี๊ดจ๊าดมื้อวานนี้เรียบร้อยแล้วครับ กลับดาวนกแล้วนะครับผม คือมันฮ้อนนะครับ มันฮ้อนหลายแล้วบัดนี้มันน็อกอากาศนะครับ นกภูส่วนหลายจะตายครับพี่น้อง เพราะว่ามันจะดิ้นจักหน่อยเนาะครับเนาะ พอมันดิ้นแล้วบัดนี้ อากาศมันฮ้อนมันก็น่าจะทนบ่ไหวนะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องเฮานำนะครับ เอาเคสบ่าวฟินเป็นอุทาหรณ์นะพี่น้องเนาะ ที่คัดไว้นกภูสองตัว เสร็จเบิดทั้งสองนะครับ บ่รอดจักตัว เจ้าจี๊ดจ๊าดแฮ่งได้เชลยแล้วเด้อพี่น้องตัวหนึ่งนะครับ ก็ยังบ่รอดนะครับผม มันฮ้อนครับ อากาศฮ้อนครับพี่น้องครับ ก็ฝากพี่น้องเอฟซีเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องเอฟซีเฮาไปกันดูแลเรื่องน้ำนะครับ เรื่องอากาศ คันเป็นไปได้ก็เฮาหาหม่องฮ่มๆ เย็นๆ นะครับ ยามมื้อเว็นก็เอาไปใต้ฮ่มไม้นะพี่น้องเนาะ ไปใต้ฮ่มไม้หรือว่าเอาไปอยู่ในที่มันเย็นๆ นะครับ คันเฮาเอาไว้ฮ้อนๆ แต่มันก็ เฮาเลี้ยงนกคันมันหลายโตนะพี่น้อง มันบ่มีหม่องห้อย คือจั่งบ่าวฟินนี่นะครับ ได้มาอาทิตย์ละเทื่อนะครับ ได้มาเบิ่งอาทิตย์ละเทื่อก็ โอ้ ส่วนสิมาเห็นครับพี่น้องครับ บางโตมันฮ้อนนะครับ แฮงแท้น้ำเฮาให้กินนี่ปานน้ำต้มนะพี่น้องเนาะ ก็ โอ้ ลำบากอยู่ครับ ก็จำเป็นละ เฮ็ดจั่งใดเนาะ เฮาก็อยากเลี้ยงอะ พยายามเฮ็ดให้มันดีสุดล่ะครับ คันดีที่สุดแล้วสำหรับเฮามันก็ยังบ่รอดอยู่ ก็สิสุดแต่เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับ พยายามเปลี่ยนน้ำ เช็คน้ำดุๆ นะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนครับพี่น้องครับ นี่สิเป็นเดือนพฤษภาแล้วก็ ทางบ้านบ่าวฟินนี่ฝนก็ตกอยู่นะครับ บ่แม่นบ่ตก ตกหน่อยนะครับ ก็ปอกแป๊กลงมาก็พอได้เย็นนะครับ จั่งมื้อนี้นี่ คันบ่มีลมนี่อยู่บ่ได้เด้อครับ มันฮ้อนครับพี่น้องครับ เอ้า จั่งใดก็มื้อนี้ก็ เดี๋ยวบ่าวฟินก็สิไปเก็บนกก่อนนะครับ ใส่ขนเซยตุ๋ยนะครับ ซุมนี้ เพิ่นนั่นก็ตากแดดแล้วนะครับ เล่นแดดแล้ว นกมันอยู่ใต้พุ้นครับ โอ้ เสียงกลาง พอได้การครับพี่น้องครับ บ่อนี่ก็บ่าวฟินสิมาตามนั่น เพราะว่ามานำลุงเอิงแล้วเทื่อหนึ่งแล้วนะครับ มาแล้วมาเห็นนกสามกุกบัดนี้นะครับ มาเห็นนกสามกุกแล้วจักไปไสบัดทีนี้ เงียบเลยนะครับ บ่เห็นเลยนะครับผม เอ้า เดี๋ยวจั่งใดเฮาก็ไปเก็บนกกันไปคุยกันไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวฟินขออนุญาตไปเก็บนกจักบาทก่อนนะ ใส่ขนใส่ตุยแล้วนะครับผม ครับพี่น้องครับ มาเก็บนะครับ มาเก็บกลับบ้านแล้ว นี่จะเป็นหน่อยนะพี่น้องเนาะ นี่เป็นบักอ่างนะครับ บักอ่างอยู่ เมื่อกี้นี่มาจับนี่ครับ แต่ว่ามันบ่สู้นะพี่น้องเนาะ นะครับ มาจับนกเสียงกลางแก่ๆ ครับ บ่ใหญ่ดอก กลางสับๆ นะครับ มาจับนี่ แล้วก็ไล่เขาเข้าพุ้นคือเก่านะครับ ไป บ่มาครับ หลับตาจึมๆ อยู่นะครับ สินอนเว็นสิได้บุ นกต่อก็ได้นะครับ เพิ่นน่ะตากแดดแล้วครับผม เพิ่นไถใหม่พี่น้อง บ่ลงเลยนะครับ หรือว่าบ่าวฟินอาจสิมาสวยก็ได้ 8 โมงกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ 9 โมงกว่าๆ นะครับ ผู้ เขาขันอยู่ในบุงนะครับ อุ๊ย คันจั่งซั้นต้องเอานกพะเนียดนำนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันใส่บ่ได้ครับ มันก็ไปใส่บ่ได้ มันบ่โล่งจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ นะครับ คันมันโล่งจั่งซี้ไคอยู่นะครับ บรรยากาศเลาะบ้านบ่าวฟินก็สิจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็สิบ่ได้ขึ้นภูนะครับ เพราะว่าภูมันร้อน มันบ่มีต้นไม้ครับพี่น้องครับ ลางหม่องจั่งวังลานจั่งซี้ ไฟไหม้แล้วนะครับ ไฟไหม้แล้วมันก็ขึ้นไปบ่ได้นะครับ มันร้อนครับพี่น้องครับ บ่มีฮอดฮ่มสิส้นนะพี่น้อง ช้างก็ลงครับช่วงนี้ ก็เลยบ่ได้ขึ้นไป ก็เลาะเล่นเลาะบ้านนำโคกซะก่อนนะพี่น้อง นะครับผม พุ้น จับไปแล้ว ปั๊บ นะครับ ลงเลย ก็เล่นเลาะบ้านซะก่อนนะครับ ช่วงนี้พี่น้อง เดี๋ยวคันบ่าวฟินฝนตกอีกจักหน่อย ก็สิได้ไปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งอยู่นะครับ สำหรับภูนะพี่น้องเนาะ สำหรับสายภู ผู้มักภูนะครับ ก็แจ้งพี่น้องอีกทีหนึ่งว่านกภูบ่าวฟินเบิดแล้วนะครับ เบิดอะ บ่ยังจักตัวครับพี่น้อง เหลือแต่นกโคกกับนกทามนะครับ นกภูวันได้มาหลายๆ ถามว่าได้มาหลายๆ ไปไสเบิด อยู่กับลุงอึ่งนะครับ คันเอฟซีลุงอึ่งก็ไผมักก็โทรหาเพิ่นโลดนะครับ แต่ว่าบ่ขายเด้ล่ะ อันผู้เฒ่านั่นก็ได้นะครับ <laughs> แต่ว่าคันขอเฒ่าอาจสิบ่แน่นะครับ ขอเฒ่าหาแนวมาเปลี่ยนอาจสิบ่แน่นะครับ ลองเบิ่งนะครับ ต้อง ขออภัยพี่น้องนะครับช่วงนี้บ่ได้ถ่ายคลิปกันนะครับบ่ได้ลงคลิปเพราะว่า บ่ค่อยว่างเลยครับพี่น้องครับ ว่างก็ทีละชั่วโมงทีละครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ว่ามื้อแลงนี้คันบ่ได้ไปไสนะครับคันบ่ได้ไปไสบ่าวฟินอาจสิเอานกพะเนียดนะครับ ออกมาอยู่นะครับผม ครับ เอาโอเคครับผมเดี๋ยวจังได๋กะ ค่อยได้เจอกันนะครับยามมื้อแลงอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะอาจสิได้ออกมานะครับผมอาจสิได้ออกมา นะครับ ใส่ปีกใส่ขนไปนะครับผม มื้อแลงอาจสิพ้อกันสำหรับสายพะเนียดเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้กะ นะครับสำหรับเช้านี้เนาะพี่น้องเนาะเช้านี้กะบ่าวฟินกะสิขอลาพี่ลาน้องเฮาไปในบรรยากาศ บ้านเฮานะครับผม นี่แหละครับบ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮานี่ละเนาะพี่น้องเนาะ อยู่อย่างมีความสุขนะครับผม สุขกายสบายใจก็แม่นบ้านเฮานี่แหละครับผม ขอลาพี่ลาน้องแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ